สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า บรรยากาศเช้านี้พี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมา พี่น้องสังเกตเห็นอีหยังบ่คะ โอ้ย ขออภัยค่ะพี่น้องจ้า พี่น้องสังเกตเห็นหยังบ่ ขาวๆ นี่ ที่เราเห็นเป็นขาวๆ บ่แม่นหมอกเด้อจ้าพี่น้อง ฝุ่นค่ะ เพราะว่าอากาศมันบ่ได้เย็นเนาะ มันบ่มีหมอกบ่มีหยังพี่น้องนะคะ รู้เลยว่าคือฝุ่นพี่น้อง <coughs> ฝุ่นหลายคักค่ะ มื้อนี้ตื่นขึ้นมามื้อนี้ฝุ่นหลายอีหลีพี่น้อง ดู ฝุ่น PM 2.5 พี่น้องเอ้ย เบิ่งดู โอ๊ย ตาย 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 ว่าแต่ในกรุงเทพฯ คักๆ แล้ว อีสานบ้านเฮาก็หลายคือกันนะพี่น้องเอ้ย ชัยภูมิเฮา เบิ่งดู แถวบ้านเตย ฝุ่นหลายคัก อากาศเช้าๆ ว่าแม่นสิมีหมอกมีหยัง บ่แม่นเด้พี่น้อง เป็นฝุ่นจ้า เบิ่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งตรงมันภูเขาอีกฝั่งหนึ่ง มองบ่เห็นฮอดภูเขาเลยจ้ะตอนเนี้ย ค่ะ นี่คือบรรยากาศยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาคือแบบไอแล้วก็เจ็บคอ <coughs> บ่แม่นว่าเชิงว่าไอแบบไอ้นั่นเด้พี่น้อง ไอแบบเหมือนคอมันแห้งจังซี้จ้ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ฝุ่น ทั้งจามทั้งอันนี้เด้พี่น้อง ทั้งอันน้ำมูกไหล อยู่ซื่อๆ ก็น้ำมูกไหล พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหน่อยจ้ะ ตัวนั้นคือภูเขาเด้พี่น้อง แต่ไม่เห็นภูเขาเลยจ้ะ คือฝุ่น ละอองฝุ่นพี่น้อง มองบ่เห็นภูเขาเลยค่ะ ฝั่งทางนี้คือกัน เห็นบ่จ้ะ จากปกติเฮาสิเห็นภูเขา มองเห็นภูเขาแบบชัดเจน ตอนนี้ก็คือละอองฝุ่นบางๆ ปิดกั้นภูเขาเบิดเลยค่ะพี่น้อง มองบ่เห็นภูเขา เห็นก็เห็นแบบ เห็นบ่ชัดเลยจ้ะ เห็นบ่ น้ำมูกเตยไหลเด้เนี่ยพี่น้อง จามแล้วก็น้ำมูกก็ไหลจ้ะ จริงๆ แล้วมันไม่น่าควรจะเป็นนั่น ไอ้น้ำมูกเป็นหยังเด้พี่น้อง เพราะมันบ่ได้หนาวบ่ได้หยังจ้ะ อากาศบ่ได้เย็นบ่ได้หยังเด้ แต่เพราะฝุ่นค่ะ เพราะฝุ่นที่เราเจอ อยู่ไสก็บ่ปลอดภัยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอันฝุ่นมันหลาย คนอยู่ในกรุงเทพฯ ในเมืองกรุงก็หลายคือกัน ก็คักคือกันพี่น้องเอ้ย ฝุ่นทั้งนั้นเลย ตื่นขึ้นมาเห็นขาวๆ ว่าแม่นหมอก อย่าดีใจ <laughs> ที่ไหนได้คือฝุ่นค่ะ เกิดจากหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนาะค่ะ ของสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไปทุกวัน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยจ้า สวมแมสสวมหยังค่ะ เวลาออกนอกบ้านออกหยังเนาะพี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็สิว่าฝุ่นน่ะ เตยระคายเคืองในจมูกนะจ๊ะ ก็สิว่าอันเป็นฝุ่นนั่น อันค่า PM 2.5 เนี่ยค่ะ ก็สิว่าเนาะ เพราะว่าเตยคายแบบเคืองคายจมูกแบบ สิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะฮึพี่น้อง มันเอิ้นบ่ถูก เพราะถ้าอากาศมันหนาว ถ้าเป็นหมอกเป็นหยังมันก็บ่เป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ ถ้าเป็นหมอกเป็นหยังเนาะ แถวนี้มันจะมีน้ำค้างมีอะไร อันนี้บ่มีเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งนำใบไม้ ฝุ่นตกค้างเยอะมาก วันนี้ฝุ่นดำๆ ฝุ่นอ้อย ฝุ่นหยังดำๆ เนี่ยพี่น้องเอ้ย ปลิวมาเต็มบ้าน ปัญหาคือการเผาอันอ้อยเผาหยังจ้ะ ถ้าฤดูกาลเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฝุ่นก็แฮงหลายอยู่แล้ว เห็นบ่พี่น้องจ๋านะ ลืมให้พี่น้อง ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ต้นบักม่วงดอกดกดกว่ะ อันต้นทางหน้านี่แม่นบักม่วง อันบักม่วงอกล่องพี่น้อง บักม่วงอกล่องจ้ะ ด้านหลังหม่องพุ่มใหญ่ๆ ด้านหลังพุ่มใหญ่ๆ นั่นเป็นบักม่วงแก้วแก้มแดง แซ่บๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ปีที่แล้วบ่ดก ปีที่แล้วบ่เป็นหมาก คอยเบิ่งปีนี้หมากสิดกบ่พี่น้อง สองต้น บ่เป็นสองต้น มีทั้งหมดสี่ต้นนะเนี่ย ด้านหลังน่าจะเป็นบักม่วงแก้ว แก้วแก้มแดงเบิด ด้านหน้าสิเป็นบักม่วงอันอกล่อง ต้นน้อยๆ นะ ม่วงอกล่องจ้ะ ลืมให้พี่น้องเบิ่งตอนที่เพิ่นว่าอันข่าวดอกบักม่วงดกหลายๆ เห็นไหมพี่น้อง ดกๆ เห็นไหม อันนี้ก็ดกคือกันจ้ะ หลายคือกัน ลืมเบิ่ง ลืมถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าต้นของเจ้าของมันบ่เป็นดอกเนาะ บ่ได้แยกไปเบิ่งทางนั้น ไม่ต้องรดลูก รดแต่ต้นนะ หน้าร้านกาแฟนั่นก็พอแล้วค่ะ นะคะ พี่น้องมึงดู เมื่อวานนี้บ่ได้อัพคลิปลงให้พี่น้องเลยจ้ะ บ่ได้ถ่ายคลิป บ่ได้หยังเลยพี่น้อง ขออภัยหลายๆ จ้ะ คลิปเมื่อวานนี้บ่ได้ลง มาลงมื้อเช้านี้ก็ได้ดอกเนาะ ถ่ายมื้อเช้านี้ก็ได้พี่น้องนี่ เบิ่งดูพุ้น บักม่วงเตยกำลังติดหมาก ทางใดมีฝุ่นนั่น หมอกควัน หมอกฝุ่นหลายๆ คือกันกับทางบ้านเตยบ่เนาะพี่น้องจ๋า <coughs> อย่าลืมดูแลสุขภาพเด้อจ้า หมอกควันนี่ก็จะแม่นหลาย หรือว่าเป็นทั่วประเทศบ่ หรือว่าเป็นเฉพาะในกรุงเทพฯ หรือภาคอีสาน หรือบ้าน หรือแถวภูเขียวนี่ติ แถวชัยภูมินี่ติ ทางอื่นเป็นคือกันบ่จ้า ค่าฝุ่น PM 2.5 หลายบ่น้อ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยจ้ะ ย่างเลาะต้นไม้ต้นไหลไปซะละพี่น้อง บักม่วงกำลังติดหมาก แต่ว่าบ่รู้ว่าสิติดบ่เนาะ <laughs> หรือสิร่วงเบิด เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้อง บ่มีหยังหลาย มาบอกพี่น้องดูแลสุขภาพกัน เรื่องของฝุ่น เดินทางไปไสมาไสกะใส่แมสใส่หยัง ค่าของฝุ่นเพิ่มขึ้นทุกวันเลยพี่น้อง อันตรายต่อสุขภาพค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า จั่งค่อยพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า FC หล่าอุ๋งอิ๋ง FC พ่อคำมอด FC ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า